สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม imochy นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องหัวข้อว่าถ้าเราใช้ Canon EOS RP อยู่เนี่ย จะย้ายไป Canon EOS R8 เนี่ยคุ้มไหมนะครับ ก็ตามหัวข้อเรื่องเลยนะครับ คือมีพี่ชายผมเนี่ยนะครับเขากำลังใช้ Canon RP อยู่ แล้วก็มีความคิดว่าจะตัดสินใจซื้อกล้องใหม่นะครับ ก็เลยทักมาสอบถามผมว่า Canon EOS R8 เนี่ยตอบโจทย์ไหม ถ้าจะเอาไปใช้ในเรื่องของงานวิดีโอเนาะก็คิดว่าเอ้ยประเด็นนี้ก็สำคัญดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจ เพราะว่า Canon EOS RP กับ Canon EOS R8 เนี่ยมันเป็นกล้องที่ segment คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันในที่นี้ของผมก็คือแบตเนี่ยใช้ตัวเดียวกัน แล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ความเบาอะไรเงี้ยคือมันคล้ายๆกันเนาะ เวลาคนพูดถึง Canon RP ถ้าจะย้ายเนี่ย ส่วนมากก็จะมีอยู่ 2 รุ่นคือ Canon EOS R หรือไม่ก็ Canon EOS R8 เนาะ แต่วันนี้จะเป็นในคิวของ Canon EOS R8 ก่อนละกันนะครับ เรื่องของตัวเลขสเปคนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เป๊ะมากเนาะก็เอาตัวเลขหลักๆ ที่ผมไปเอามาจากเว็บ EasyMore นะครับ ขอบคุณทางเว็บ EasyMore ด้วยแล้วกันนะครับ จุดเด่นของสเปค Canon EOS R8 เนี่ย 1 คือเซนเซอร์ Full Frame 24.2 ล้านนะครับ ถ่ายวิดีโอ 4K 60 นะครับ แบบไม่ crop นะ 10 บิตนะครับ Canon Log 3 เนาะ ช่องมองภาพนะครับ Electronic OLED นะครับ 2.36 ล้าน dot นะครับ หน้าจอสัมผัสแบบ 3.0 นะครับ ความละเอียดจอ 1.62 ล้านนะครับ แล้วก็เซนเซอร์โฟกัสเนี่ยเป็น Dual Pixel CMOS AF2 นะครับ ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย 40 เฟรมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ Movie Digital IS นะครับ โหมดภาพยนตร์แนวตั้งได้นะครับ แล้วก็มี Input Microphone แล้วก็มี Output หูฟังนะครับ Multi Function True Wi-Fi Bluetooth นะครับ แล้วก็ USB-C เนี่ยเป็นแบบ USB-C 3.2 นะครับ รองรับการถ่ายโอนไฟล์อยู่ที่ 10 Gigabit per sec นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของสเปคคร่าวๆนะครับที่หลักๆที่เราจะเอามาประกอบในการพูดในวันนี้เนาะนะครับ ส่วนตัวเลือกอื่นหรือจุดเด่นอื่นแบบรีวิว full จัดเต็มเนี่ยนะครับ มีหลายๆช่องทำไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปดูได้เนาะ ถามว่าย้าย RP ไป Canon R8 คุ้มไหมก็ต้องบอกว่าคุ้มนะครับ คุ้มแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ คือถ้าเกิดว่าจะย้ายจาก Canon RP ไป R8 เนี่ยนะครับ คือมันคุ้มทั้งเรื่องของภาพนิ่งและวิดีโอ อันนี้คือพูดตรงๆ เพราะว่าภาพนิ่งเนี่ยนะครับ โอเค ความละเอียดเนี่ยอาจจะน้อยกว่า Canon RP อยู่ 2 ล้านเนาะ เพราะว่า Canon RP ความละเอียดมันอยู่ 26 ล้านนะครับ แต่ของ R8 เนี่ย24 ล้าน แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือคุณได้โฟกัสของ Canon R6 Mark II คุณได้ 4K 60 เฟรมแบบไม่ crop ถ่าย C-Log ได้ 10 บิตนะครับ มันมีหลายอย่างที่คุ้มกว่า Canon RP เยอะเลย แต่ราคาก็เป็น 2 เท่าของ Canon RP เนาะ ราคาของตัว Canon R8 นะครับ ถ้าราคาประกันศูนย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาท ถ้าเป็นราคามือ 2 อยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะไปชนกับ Canon EOS R เลย แต่สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยว่าถ้าเกิดคุณใช้ Canon RP แล้วร้อยทั้งร้อยถ้าทักมาถามผมนะว่าพี่ครับผมใช้ RP อยู่ผมจะไป R8 หรือไปตัวอื่นดี ผมก็จะขอเชียร์ว่าเป็น Canon R8 ละกัน ถ้าเป็นผมผมจะไป Canon R8 เหตุผลเพราะอย่างแรกระบบโฟกัสเป็นระบบโฟกัสเดียวกับใน Canon R6 Mark II ก็คือมันโฟกัสสุดยอดมาก แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ นานาเนี่ยก็เหมือนถอดกับ Canon R6 Mark II มาเลยนะครับ 2 คือวิดีโอนะครับที่ 4K 60 แบบไม่ crop แล้วก็สามารถถ่าย Log ได้นะครับเป็น C-Log 3 ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมก็ใช้งานวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งแบบ 50-50 เลย ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะคุ้มกว่า Canon EOS R ค่อนข้างเยอะในเรื่องของวิดีโอ รวมไปถึงสามารถรัวภาพแบบ Electronic Shutter เนี่ยได้ 40 เฟรมต่อวินะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าเอาไปใช้งานจริงผมได้ใช้ไหมผมก็ไม่ได้ใช้ สามารถถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งได้นะครับ แล้วก็มีรูหูฟังรูไมโครโฟนอะไรเงี้ยแบบปกติแหละ แต่ว่าสิ่งที่มันรู้สึกว่าผมชอบในเรื่องของพอร์ตเนี่ยก็คือพอร์ต USB-C เนี่ยเป็นพอร์ตแบบ USB-C 3.2 10 Gig per sec นะครับ ซึ่งในขณะที่ Canon RP เนี่ยพอร์ตเนี่ยเป็นแบบ USB-C 2.0 นะครับ รองรับความเร็วแค่ 480 meg per sec ซึ่งไอสาย USB-C เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Canon R8 เนี่ยมันสามารถทำ live stream แบบ Full HD 30 เฟรมได้ แล้วก็สามารถโอนถ่ายรูปได้เร็วมาก ๆ เพราะมัน 10 gig per sec ไง แล้วก็ตัว Hot Shoe เนี่ยเป็นแบบ Multi Function ด้วยนะครับ สามารถเอาไปใส่พวกไมโครโฟนไร้สายในอนาคตได้ หรือว่าสามารถเอาไปใส่ไมค์ wireless นู่นนี่นั่นนะครับ ที่แบบไม่ต้องต่อสายได้เนาะ ซึ่งมันก็จะทำงานได้มากกว่านะครับในเรื่องของงานวิดีโอ จุดเด่นสำคัญที่ผมแบบเชียร์ให้คุณย้ายมานะก็คือในเรื่องของวิดีโอเนาะ สมมติว่าถามว่าพี่ผมไม่ได้ใช้งานวิดีโอเลยอะผมใช้แค่งานภาพนิ่งอย่างเดียวอะผมไปตัวไหนดีนะครับ ถ้าใช้งานภาพนิ่งอย่างเดียว ผมว่า Canon R8 อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับผม ถ้าเป็นผมผมจะไป Canon EOS R เพราะอะไร 1 คือ Canon EOS R ครับเซนเซอร์ 33 ล้าน 2 คือแบตเป็น LPE 6 นะครับ ในงานภาพนิ่งเนี่ย แค่นี้เหลือเฟือแล้ว Canon EOS R เนี่ยคือโฟกัสก็ไว้ใจได้แล้ว เอาจริงนะกล้อง Canon mirrorless ทุกตัวนะ ไว้ใจได้หมดในเรื่องของการโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาไปถ่ายกีฬา คุณไม่ได้ถ่ายอะไรที่มันเร็วมากจริงๆอะนะครับ คุณมีเวลาสักหน่อยต่อให้เป็นงานแต่งอะเซนเซอร์โฟกัสใน Canon ปัจจุบันที่เป็น mirrorless นะ แม้แต่ตัว APS-C นะ ก็ถือว่าใช้งานจริงได้แล้วนะครับ ในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยคือไม่มีอะไรที่จะต้องติเลย แล้วถ้าแค่ภาพนิ่งอะ Canon EOS R ตอบโจทย์มากกว่านะครับ ด้วยเรื่องที่แบตด้วยนะครับ แบตมันอึดมาก แล้วเวลาเราไปถ่ายงานเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องพกไป 2-3 ก้อนให้มันเปลืองนะครับ แล้วก็ Canon R เนี่ยก็เซนเซอร์ 33 ล้านด้วยทำ crop ทำอะไรเงี้ย skin tone เนี่ยก็ดีกว่านะครับ body ก็ใหญ่กว่านะครับ มีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าผมว่ามันจับถนัดมือมากกว่าเวลาเอาไปออกงานนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นภาพนิ่งอ่ะผมจะเชียร์ให้ไป Canon EOS R มากกว่า มือ 1 มือ 2 เนี่ยราคาก็ถูกกว่า Canon R8 ก็จะเหลือตังค์เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าพี่ผมมีใช้งานวิดีโอด้วย ผมเอาไปถ่ายวิดีโอ candid งานแต่ง ผมเอาไปถ่ายวิดีโองานแต่ง ผมเอาไปทำ YouTube ผมเอาไปถ่าย cinema เอาไปทำ Presentation ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในด้านของวิดีโอเนี่ย คือถ้าเกิดว่าคุณรับงานวิดีโอด้วยเนี่ยนะครับ Canon R8 จะเป็นตัวเลือกเดียวที่ผมแนะนำว่าเฮ้ยคุณมาเถอะ ต่อให้คุณใช้งานวิดีโอแค่ 10 หรือ 20%แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่รับจากลูกค้าเนี่ยนะครับ Canon R8 ก็ตอบโจทย์กว่าด้วยการที่ถ่าย Log 10 บิตได้ Canon R ถามว่าถ่ายได้ไหมมันถ่าย 8 บิต internal ได้ ถ่าย 10 บิต external ได้ แต่เรื่องอะไรเราต้องไปถ่าย 10 บิต external นึกออกไหมในเมื่อ Canon R8 เนี่ย 10 บิต internal ได้เดี๋ยวอธิบายเผื่อคนไม่เข้าใจคำว่า internal external internal ก็คือว่าคุณไม่ต้องต่อจอมอนิเตอร์แยก คุณก็ถ่าย 10 บิตได้ external ก็คือว่าอย่าง Canon R เนี่ยคุณต้องต่อเข้ามอนิเตอร์แยกอย่างมอนิเตอร์ Feelworld หรือมอนิเตอร์ของ Atomos อะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะสามารถถ่าย 10 บิตได้เนาะดังนั้นเนี่ย Canon R8 มันตอบโจทย์กว่า แล้วก็ด้วย Canon R8 เนี่ยน้ำหนักเนี่ยเบามากนะครับ เบากว่า Canon RP ด้วยซ้ำเวลาคุณไปถ่ายงานวิดีโอแน่นอนเราขึ้น Ronin กันอยู่แล้วนะครับแล้วถามว่าขึ้น Ronin เนี่ยระหว่างกล้องเบากับกล้องหนักอันไหนดีกว่ากันก็ต้องกล้องเบานึกออกไหมนะครับดังนั้นเนี่ย Canon R8 มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของวิดีโอมากๆ เอาง่ายๆแบบนี้ถ้าคุณได้ใช้วิดีโอด้วย ถ้าคุณใช้กล้อง Canon RP ไป Canon R8 ตอบโจทย์ที่สุดครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ภาพนิ่งอย่างเดียวพี่ผมรับงานช่างภาพอย่างเดียว วิดีโออาจจะมีใช้แต่ผมไม่ได้ถ่าย Log กับพี่ผมไม่ได้ถ่าย Log ผมถ่ายวิดีโอปกติอะไรอย่างเงี้ย Canon EOS R ก็จะแนะนำมากกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ budget ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณบางคนชอบ R8 มากกว่า บางคนชอบ EOS R มากกว่าแล้วแต่นะครับคืออันนี้ไม่ได้ว่ากัน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นข้อสรุปของคลิปนี้ ส่วนไอ้เรื่องว่าเฮ้ยโฟกัสเร็วเรื่องของ mechanic 40 เฟรมเรื่องของว่าอันไหนขุดที่มืดได้ดีกว่าเนี่ยคืออันนี้คุณไปสืบเสาะหาเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนี้คือมันไม่ค่อยน่าเป็นห่วงในกล้อง mirrorless ในปัจจุบันนะไม่ใช่แค่ค่าย Canon นะค่ายไหนก็ตามคือ mirrorless ในปัจจุบันที่ออกมาเนี่ยโฟกัสมันไว้ใจได้เกือบจะทุกตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของขุดในที่มืดเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดคนรับงานมาเยอะๆจะรู้ดีว่าเราไม่ได้ขุดในที่มืดขนาดนั้นนะยกเว้นบางสายงานอย่างเช่นคุณถ่ายในผับหรือบางจังหวะที่มันจำเป็นต้องขุดจริงเนี่ยนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่สไตล์การถ่ายของคนเนาะแต่อย่างของผมอะคือผมจัดแสงไปให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่เวลาเนี่ยผมมาถ่ายรูปอะผมจะได้ไม่ต้องไปหวังพึ่งว่ากล้องกูต้องขุดได้เยอะกูต้องกล้องกูเจ๋งว่ากูถ่ายมืดแล้วกูดึงมันสว่างอะไรเงี้ยนะครับก็คือเราก็จะเตรียมหน้างานให้มันดีที่สุดเพื่อเวลาหลังบ้านเนี่ยมันจะได้ไม่เหนื่อยนะครับแต่บางคนเขาก็เน้นสายขุดแบบว่าเขารู้จักกล้องเขาดีเขาถ่ายมืดขนาดนี้คือขุดได้อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของคนนะครับดังนั้นสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยครับใครที่ใช้ Canon RP อยู่นะครับถ้าภาพนิ่งล้วนนะครับผมจะแนะนำเป็น Canon EOS R แต่ถ้ามีงานวิดีโอเข้ามาด้วย Canon R8 ก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับก็จะประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับส่วนใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับแบ่งปันความรู้กันเนาะนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ตามรับชมด้วยนะครับคือตอนนี้ผมมีลงคลิปนะครับทั้ง TikTok นะครับแล้วก็มี YouTube นะครับผมแล้วก็ช่องทางต่างๆนะครับที่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้เนี่ยก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับโอเควันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงนี้แล้วกันนะครับเอาไว้จนกว่าเจอใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ